ก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้พบกับรายการ Review Hero Channel นะครับวันนี้จะมาทำคลิป รีวิวนี่กัน แผ่นนะ นี่เป็น รีวิว นี่กันเป็น นี่เป็น15 ทางลัดนะสวรรค์ นี่เป็นอย่างนี้ดูหน้า มีรูปนี้ ก็มีประตูตรงนี้ข้างๆเป็นแบบนี้ อันนี้ส่งมาจากทาง white Channel นะครับ ใครไม่จาก white Channel ก็ เนี่ยนี่ด้านหลังก็มานี่ มีคำอธิบายโอเค นี่เป็นแผ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่แผ่นนี่เป็นกล่อง วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันโอเค แกะกัน แกะ ก่อน โอ้ แกะ แกะ แกะกันก่อน แกะกันเลยโอ้ แกะ อุ้ย พอแล้วโอ เคนี่ ตัวกล่องสวยงามมาเก่า นี่เป็นตัวแผ่นของมัน สวยงามเลยทีเดียว วันนี้ด้านหลังก็จะมีมันจะมีเขียนว่า โอ้โฟกัสหน่อย อาจจะมองไม่เห็นก็ต้องเดี๋ยวผมขอ ไอ้นี่หน่อย จืด สูงหน่อย อ่ะ ตรงนี้จะเขียนว่า เดี๋ยวผมแปลให้ ดูอาหลังอาบน้ำละหมาด นะ โอ้ยมันครับ
นมาซ
แล้วก็โอเคแล้วก็ นมัส ซุบฮุและนมัส อัน อะไรของอันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ขอดูอาเข้า สวรรค์ การแสวงหาความรู้ ความเมตตา ต่อสัตว์ ขจัดสิ่ง อันตรายจาก ถนนหนทางรักษา ละหมาด สุนะ สุนนะครับแล้วก็ การ สักเอ้ยไม่ใช่ การสัต จิดิงอ่านซูเราะ อู อัน มุล อ่านไม่ออกเหมือนกัน กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนเสียชีวิต การรักษา ลิ้นและอวัยวะเพศ การไม่ตั้ง ภาคี พอใจให้อัลเลาะห์ เอ้ยเดี๋ยวอ่าน เป็นพระเจ้าให้ อิสลามเป็น ศาสนา โฟกัสนะ ไม่ค่อยชัด กล้องไม่ค่อยชัด เห็นไหมเป็นศาสนาและให้ มูฮัมหมัดเป็นนบี ความ ตะ วาและ มารยาทที่ดีโอเคประมาณนี้นะครับ มาดูหน้าที่เขียนว่า15เส้นทางลัดสวรรค์ประมาณนี้ ก็เขียนว่าโดย อ่านตัวนะดูออกเอง ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เป็นแผ่น ตัวแผ่นนั่น ตัวกล่องด้านในแผ่น ตัวตรงตัวแผ่นมัน แผ่นก็ประมาณนี้เป็นที่เป็นแผ่นนะครับ แผ่น มันจะเขียนเหมือนบนหน้ากล่องนะครับโอเค เก็บ ด้านหลังก็เหมือนเดิมแล้วก็มีรูปอะไรก็ตามนี้ครับโอเคสปอนเซอร์ของเราก็คือเอา อันนี้ส่งมาจาก white Channel เอา โอเคแล้วก็นี่ก็เป็นสปอนเซอร์ของเรา คูโม โอเค ก็งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างครับ ด้านล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ